เอาขายื่นออกมาข้างหน้าจะเท่ดีครับ บิดบิดตัวนิดนึงเออ รอรอรอ บิดหน้ากลับมาหน่อยอ่ะ one two three นี่อันนี้ที่เห็นนี่คือเป็นเป็นแฟลชแฟลชทิปนะครับแฟลชทิป นะครับไฟไฟพังไฟพังงานตรงนี้นึงครับ ตรงกลางโอเค อ่า จิกมาเลยครับ จิกเออ ดีครับดีดีอู้หล่อว่ะ นั่นแหละครับคือไม่ต้องไปแต่งเลยคือ ใช้ได้แล้วเขาบอกเขา act ไม่เป็นนะ
ขอบคุณ
แต่แบบ
ไม่เป็น
เออ
มาถึงโป๊ะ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 นี่คือแบบโอ้โหเหมือน
เออ ฟาดฟาด
เหมือนแบบว่ามืออาชีพมาเองนะครับ
จริงครับผม
ขอบคุณเกมจีบผู้ชาย
เรามาเจอพื้นหลังแถวแถวห้างนะครับ คือเป็นสีขาวพอดี ทำให้แบบว่าเออ ไม่ต้องไปหาที่ถ่ายโปรไฟล์กัน
อืม
เวลาสูงอ่ะคอมันจะหายอย่ายกอย่ายกสูงมากถ้ายกยกประมาณ ศอก ศอกประมาณเนี้ยไม่ไม่เกินหัวไหล่ ถ้ายกเกินหัวไหล่คอมันจะหายหนึ่งสองสามอ่าดีครับนั่นแหละ สดใสสดใสสบายสบายเฮ้ยคาวาอี้แบบ
เออ
เออ
มันสาวแบ๊วญี่ปุ่น
ได้ได้ได้ นี่นึกว่าแบบว่านางแบบญี่ปุ่นมาเองนะครับเนี่ย
นางแบบญี่ปุ่น
ลองสลับกัน ยิ้มเห็นฟันบ้าง ไม่เห็นฟันบ้าง ถ้ายิ้มเห็นฟันอ่ะ ลองใช้กล้ามเนื้อแบบที่ครูบอกดูลองฟังเพลงบรรยากาศปล่อย feel ไปตามเพลงตอนนี้เต็มตัวก็เหมือนเดิม พยายามเอาตัวไปข้างหลังช่วงล่างไปข้างหน้า ได้นะ นี่ นี่ยิ้มเห็นฟันก็สวย ให้เอามือขึ้นมาระดับกลางลำตัวจะดีขึ้น ให้รู้สึกว่าแขนออกจากลำตัว
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่รู้มือไว้ไหนก็เอาวางไว้อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ เออแต่ไม่แต่ไม่กำเป็นขนาดแบบไปอ่านสุนทรพจน์นะ ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดูทางการไป แต่ให้รู้สึกว่าเราเราแตะเบาๆกลางลำตัว ให้แขนมันออกมาแค่แหละ อืมแล้วก็อยากใช้มือใช้ไม้อะไรก็ตามธรรมชาติของหนูเลยเราติดพูดคำว่าค่ะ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 
อืม
อืม
ทุกอันเลย
อ๋อ
อย่าคิดว่าคุยกับพี่รุ่นพี่อ่ะให้คิดว่าคุยกับรุ่นเดียวกันตัดคำว่าค่ะออก
ความฝันนะคะอยากไปออกรายการอีสมารุอ้วนกับพี่เอิร์คค่ะเพราะว่าชอบพี่เอิร์คชาลิสาค่ะ
แปลกๆดี <laughs> เก่งๆ
อืมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่โอเคนะ เพราะว่าน้องเขาอาจจะไม่เคยเริ่มปรับตัวได้ พอแนะนำอะไรเงี้ยเขาก็แบบเป็นกันเองมาก
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถ่ายโปรไฟล์ให้น้องๆเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วล่ะ ก็คือการปั้นเป็นนักแสดงนั่นเอง จะไปเล่นหนังสั้นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็ติดตามน้องตูมตามแล้วก็น้องฝนไว้ให้ดีแล้วกันครับ